พยากรณ์อากาศล่วงหน้าวันที่ แปด ไปจนถึง สิบสาม กรกฎาคม หกหก ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แปดถึงสิบสาม กรกฎาคม หกหก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ในขณะที่ช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม หกหก ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลทำและภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม กรกฎาคม หกหก คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง สูงประมาณ หนึ่ง เมตร โดยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ข้อควรระวังในช่วง แปดถึงสิบ กรกฎาคม หกหก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ